วันนี้นะครับจะเสนอการเขียน ภาษาจีนนะครับ แล้วก็คันจิที่แปลว่า ง่ายง่ายนะครับ ภาษาจีนเราจะเรียกว่าเจี่ยนตันนะ วิธีการเขียนก็คือ นี่นะครับอ่านออกเสียงว่าเจี่ยนตัน ส่วนอีกแบบหนึ่งที่จะเป็นคันจินะครับ ก็จะออกเสียงคล้ายๆกันก็คือคันตันนะ การเขียนจะคล้ายๆกันเลยนะ อันนี้นะครับคันตัน ที่แปลว่าง่ายนะครับทั้งคู่